ครับทุกคนวันนี้ผมจะมาแลก ต่อเวลาพิเศษกันนะ แต้มผมจะครบแล้วนะครับภายในวันนี้นะ คือผมต้องแลกอีก2รอบใช่ไหมมันมี 5,200 ถ้าได้ 400 2รอบเลยก็ไม่เป็นไรเพราะว่าผมขาดแค่800นะฮะ มา เดี๋ยวแลกอย่างแรกก็คือ โกชู ได้ไป โกชูมันขายได้แต่ว่าเอามาแลกทำไมวะ ไอ้เหี้ยแล้วก็ไปอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวไปเอาในออกจากทีมก่อน อันนี้เอาออกจาก สวย อันนี้ เอาไหม สวย มา แล้วก็ไปแลก ต่อเวลา อันนี้ สลิบา ไปทุกคนได้สลิบาใหม่มาแล้วจากคลิปก่อนหน้านะครับ โอเคสวย 6,300 เรียบร้อยนะฮะ แลกต่อเวลาพิเศษกัน ผมควรจะแลกได้ตั้งนานแล้วแต่เอาไปใช้ 1,200 หมดนะ คลิปนี้อาจจะลงช้าหน่อยนะครับเพราะว่ามีคิวลงคลิปตั้ง3คลิปอะทำไว้อะนะครับ โอเค รับของฟรีไปก่อนครับทุกคน มีเสร็จแล้วก็ขออภัยนะ แล้วก็เป็นท็อป50นะครับ มันมีอะไรบ้างนะฮะก็จะมีนี่เลย พวกของนิโกวิลเลียม ลามินยามาล คิเลียน เอ็มบัปเป้นะครับโรนัลโด วอลเกอร์ โรดี้อะไรต่างๆนานาผมขอตัวที่แบบ101อ่ะผมขอนิโกวิลเลียมอ่ะมันแพงอยู่ใช่ปะเดี๋ยวไปดูราคากันก่อนดีกว่า เอาตัวที่ผมจำได้ว่าเมื่อกี้มีชื่ออะไรบ้างนะเดี๋ยวเอาตัว101ก่อน101มีโรดี้500เอา ไอ้เหี้ยเอ้ย รีเฟรช200 200 200ผมอยากได้ตัว500อัพอ่ะอยากเอามาแลกเปลี่ยนให้ทุกคนดูต่อ เดี๋ยวนะ แล้วก็เดี๋ยวพิมพ์ดีกว่า เอา 0.101 เผื่อได้ ต่ำๆก็ ต่ำๆขอ99ไป ขอ98ไป ต่ำๆขอ98ตัวไหนแพงๆนี่มีนิโกวิลเลียมครับ 1000M ผมขอนิโกวิลเลียมนะ กับลามินยามาลถ้าลามินยามาลมานี่ผมจะเล่นผมไม่ขาย นะนอกนั้นก็ได้หมดเลยครับผมขอลามินยามาลกับนิโกวิลเลียมถ้า2ตัวนี้มาผมเล่นนะครับแต่ถ้าตัวอื่นผมขาย ส่งมา2ตัวนี้มาผมเล่นนะครับเพราะผมชอบมากๆนะลามินยามาลแต่แม่งโมเดลเป็นลามินเมายาตามที่พี่แหลมบอกนะ โอเคก่อนไปก็ สูตรกันสักนิด เนี่ยใช้สูตรกดแล้วก็กดไม่กดไม่ กดไม่กดไม่แล้วก็ไปกดใช่จังหวะนี้ลุ้น อุ้ยเชี่ย993ตัวเดี๋ยว แคปไว้ ออกไปดูก่อนมันออกไปดูได้นะกดแบ็ค ปัปเป้98เดี๋ยว คุยไม่ได้ตัวที่อยากหน้าวะ ปัปเป้98 LW เป้98 LW 200กว่า ตามไว้นะ เอาไว้ แล้วก็มี ST 99แฮร์รี่เคนอันนี้170ไม่เอา เอ้ยเดี๋ยวปาเป้ขายออกแค่บัว โอ้ปาเป้62ตัวติดดอยไว้เหี้ย มาเคไม่เหลือเลยด้วยดิ เคนอยู่ไหนเคน170โอ้โหเหี้ย กองเต้166ขายออก ชไมเคิล PK ชไมเคิล198 188เลือกเป็นชไมเคิลแล้วกันเนาะ หรือว่าจะเอากองเต้เลยขายออกทันที แล้วผมก็จะไปลุ้นยามาเอาต่อจากแลกเปลี่ยน เดี๋ยวผมเอากองเต้แล้วกันนะครับแล้วก็จะได้ขายออกแล้วก็ รีบไปแลกเปลี่ยนของยูโรเลย นะครับผมก็ไม่ได้เก็บตังค์ไว้แล้วแหละผมจะเล่นอันเทรดอยู่แล้วแหละครับ เพราะมีตังค์แล้วผมชอบเปลี่ยนนักเตะเอามันคิดเยอะนะครับ กองเต้ไปนะครับ เพราะปาเป้แม่งติดดอยครับทุกคนผม สวยงามครับ ก็ เดี๋ยวไปรับให้ดูกันด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเก็บแต้มไปเรื่อยๆครับรอมันรีอีกทีหนึ่ง นะฮะ รอมันรี ครับดูวอล์กกันหน่อย ฝรั่งเศส ฝรั่งเศส โลกกองเต้ โอเค ก็ ประมาณนี้ครับสำหรับ ต่อเวลาพิเศษ